ในที่สุดเกมที่พวกเราต่างเฝ้ารอการสานต่ออย่างยาวนานหนึ่งภาคใช้เวลาในการสร้างยาวนานกว่าหนึ่งปี ตอนนี้มันถูกปล่อยออกมาแล้ว Rainbow Friends Chapter three What the hell โอเคผมบอกความจริงก็ได้ นี่ไม่ใช่เกม Official นะครับ นี่เป็นเกม Fan-made เหล่าแฟนๆ สร้างภาค สาม ขึ้นมาเองเลย กว่าเกมจริงจะปล่อยภาค สาม ออกมา เรานั้นก็กลายเป็นศพใต้ต้นมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในดูหน่อยเวอร์ชัน fan-made มันจะดีเหมือนในเวอร์ชันจริงหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยว ตะกี้นั่นอะไรน่ะ ลอดช่อง Friends เหรอ โอ้โห คนเพียบเลย นี่มันอะไรวะเนี่ย ใช่จริงๆด้วยลอดช่อง Friends ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าฉันนั้นปล่อยพวกแกไปไม่ได้จริงๆ พวกแกรู้มากเกินไปแล้ว <laughs> ทำไมบลูมันเป็นอย่างนั้นน่ะ นี่พวกนายเห็นนั่นหรือเปล่า เขานั้นตามเรามาที่โรงเรียนด้วย เราจะต้องไล่จับเขา ดูเหมือนภารโรงเนี่ยจะทิ้งเน็ตเอาไว้เต็มโรงเรียนเลย โอเค เราจะต้องไปจับเขานะครับ โดยการใช้เน็ตชัวร์ๆและแน่นอนผมยังเป็น Rainbow Man เฮ้ยทำไมสีมันมืดจังวะ Oh my god Rainbow Man ออกโรงอีกครั้งหนึ่งนี่ไงเจอเน็ตแล้ว เฮ้ยเอาว่ะ เกม ถือว่าค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ ว่าแต่ผมแอบในกล่องได้ไหมไม่ได้ ชิบหายแล้วเกมนี้แอบในกล่องไม่ได้ เก็บเน็ตก่อน กระโดดก็ไม่ได้นะเกมนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับ เกี่ยวกับ character design ของเกมเกมนี้ก็คือ Rainbow Friends ก็ผมมัน rainbow จริงๆเว้ย สีแม่งอย่างกับลอดช่องนะครับ กูชอบมากเลย เฮ้ย เดี๋ยว ผมอยากเห็น Oh my god Rainbow Friends ไม่นะมันลอดช่องแมนในเวนเอ้ย กูไปก่อนแล้ว แอบอยู่ในนี้ได้ไหม <gasps> แอบได้ด้วย แม่เจ้า mechanic สุดล้ำ ทำไมเพื่อนเรามันขี้เกียจหาเน็ตจังวะ แค่สิบห้าเอง แล้วแบบคนตายเพียบเลยคุณผู้ชม โอ้ เจอเน็ต เดี๋ยว เพื่อนช่วยกันหาเน็ตอยู่ตรงนู้นอันหนึ่ง คิดเอาแล้วกัน ใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะหาเน็ตเจอจนต้องมีเอ็กซเรย์อะ ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยว่ะกับทีมหาชุดนี้ โอ้ย นี่พวกเองเล่นกันเป็นไหมเนี่ย มันอยู่โอ้พระเจ้า สุดท้ายพวกแกให้ Rainbow Man มาแบกเนี่ย เฮ้ย นั่นไง จับเขาเร็ว เฮ้ยบลูมึงเสร็จกูแน่ไม่ มันคือเรนโบว์ต่างหากคุณผู้ชม โอ้ วัด แม่งมีพลังซูเปอร์ไซยาเฮ้ยพลังขึ้นเต่าก็มาว่ะ Oh my god หน้าดำไปสิมึง โห อะไรเนี่ยมันเป็นนินจาเฮ้ย นินจาเหรอมึงอะนินจา friend ลุมตบเลยตบเลยตบ หน้าสั่นเลยเฮ้ยไปพลังอีกแล้วหนีเร็วเพื่อนหนีเร็ว โอเคดูสภาพไปแล้วว่าทำไมกูถึงหาเน็ตไม่เจอคุณผู้ชมดูเพื่อนๆเราสิ ดูแต่ละคนเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้ดิพลังอะไรในซุปเปอร์ไซยาโอจัดการมันจับมันอืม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 มึง เป็ดละ เรียบร้อย ตายเลย พวกเราจัดการเขาได้แล้ว แกคิดว่าแกสามารถกำจัดฉันได้อย่างนั้นเหรอ ไหนมาดูหน่อยว่าแกชอบ orange หรือเปล่า สีส้มนะครับเอ้าแล้วเรนโบว์หายไปไหนแล้ว แล้ว red ล่ะ red ก็หายไปด้วยนะครับแล้วตัวไหนวะคือ orange ไม่ได้ผลอะเราจับเขาไม่ได้อย่างนั้นเราลองหนีแล้วกัน แต่รู้อะไรไหม เราไปไม่ได้ถ้าเกิดเรานั้นไม่มี backpack What โอเคคุณผู้ชมภารกิจต่อไปไล่หากระเป๋านะครับ อืมกระเป๋าสีดำจอดไปเลยว่ะ เฮ้ยโอ้ my god โอ้ย แอบก่อน แล้ว orange อยู่ไหนวะผมยังไม่เห็น orange เลยคุณผู้ชม อืมเก็บกระเป๋าก่อน ไอตัวไหนว่าเป็นตัวสีส้ม กระเป๋าโอ้นี่มันกระเป๋าของผมเลยนี่หว่า เฮ้ยเฮ้ยผมว่าผมเจอสีส้มแล้วว่ะ เนี่ยผมว่าผมเจอสีส้ม แม่งมันเข้าไม่ทัน คอหักตายไปเลย จริงๆมันคือสีเขียวใช่ไหม เฮ้ย ผมไม่รู้ดิรูปร่างมันคล้ายๆสีเขียวนะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่นที่เรียกได้ว่ากินลอดช่องเข้าไป เฮ้ยอู้อู้ my god มีสองตัวเลย มีสองตัวแบบนี้แอบ คิดเอาแล้วกันเพื่อนเราไม่ช่วยหาเลยเว้ยจนต้องมีแบบที่สแกนกรรมอะนะครับโอ้กูเจอเต็มๆเลยเพื่อนเลย เฮ้ย ไอ้นี่มันตาบอดหรือเปล่า ใช่ไหม มันตาบอดไอ้ตัวนี้มันตาบอด เรียบร้อย พวกเราหนีอย่างเดียวไม่ได้นะฉันพอกับการวิ่งหนีแล้ว เรามาจัดการเขาดีกว่าแต่ว่าเราจะต้องหาบางอย่างเป็นเวปอนเป็นอาวุธนั่นเอง ฮะ pencil เนี่ยนะมึงเป็นจอห์นวิกเหรอ ต้องเก็บดินสอนะครับเพื่อจัดการเรด นี่แกจับมันไม่ได้เลยอย่างนั้นเหรอได้กูจะออกโรงเอง เอาวะเรดมาแล้วคุณผู้ชมครับเราจะได้เห็นเรดครับผมไล่เราแล้วนะครับ แล้วคราวนี้มันแม่งก็เดินทั่วโรงเรียนเลยดิวะใช่ไหม ดูดิคุณผู้ชมแม่งเดินทั่วโรงเรียนเลยเว้ย โอ้ดินสอสองแท่งเลย ผมอยากจะเห็นเรดนะ เนี่ยไอ้พวกนี้มันแอบอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยอะคุณผู้ชม มันแม่งไม่ยอมไปหาของเลยเว้ยเฮ้ย โอ้พระเจ้าโอ้ทั้งห้องเหลือกันแค่นี้โอ้แม่เจ้าแม่งมากันเพียบเลยว่ะ ไม่สนไม่แคร์ไม่สนไม่แคร์ ผมไม่สนและผมไม่แคร์นะครับผมจะไป ตามหาดินสอคนเดียวก็ได้เว้ยไม่งั้นแม่งมันไม่ผ่านนะ เฮ้ยนี่ไงผมเจอเรดละเห็นเรดไหมเห็นเรดไหมโอ้ยเฮ้ยใจเย็นเรียบร้อยมันเข้ามาในห้องนี้ไม่ได้วะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเรดดิ เรดในเวอร์ชันที่แบบกินลอดช่องไปก็เยอะเหมือนกันนะ Hey guys โอ้โหคราวนี้สามตัวเลย เยี่ยมไปเลยแม่งทุกคนออกันอยู่ในห้องนี้นะครับกูว่าว่าทำไมกูถึงไม่ผ่านกูเกลียดพวกเอง โอ้ยนอ กว่าจะผ่านอ่ะ นี่อะไรอีกเนี่ย นั่นมันเรดนี่นะจัดการฆ่าเขาเลยมึงเจอกูเรดเหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ย เอาว่ะ อู้อู้หู boss fight อย่างเงี้ยเหรอ Oh my god เรดโอ้ว้าวนินจาจอมคาถาโอ้โว้เอาว่ะเรดมึงเจอกู เฮ้ยนี่ใช้เวลาสู้นานเลยดิอย่างเงี้ยมันมีแค่ผมคนเดียวเว้ยเฮ้ย ตายโอ้ชิบหายแล้วไงหนีก่อน อืมดูดูดูพลังของเขาคุณผู้ชมพลังการโจมตีรูปแบบใหม่พร้อมมาปล่อยพลังขึ้นเต่า อืมกูแอบอยู่ด้านหลังมึง <laughs> Easy เฮ้ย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  นี่มันน่าลำใหญ่จริงๆเลยว่ะ ช่วยตายหน่อยเถอะ อู้อู้กอดตะกี้เกือบโดนเกือบโดนท่าที่แบบโคตรเท่ของมันเนี่ยคุณผู้ชมแม่งโดนครั้งเดียวกูกระเด็นเลย ท่านี้ท่านี้อีกแล้ว นินจาจอมคาถาอุ้ยพันปักษา โอเคพันปักษาเอาว่า เป็นนินจาด้วยมึงทุบหน้าทุบหน้า ตายเรียบร้อยหมดหลอดนะครับ ระเบิดเงี้ยเด้งดึงเลยมึง ได้โปรดหยุดเถอะ ฉันขอโทษ ฉันจะหยุดชั่วแล้ว ฉันสาบานเลย อืม ขอฉันคิดก่อนนะ เลือกอะไรดีวะ ฆ่ามันทิ้ง ปาดคอมัน แกเจ้าเรด แกทำให้ฉันดูแย่ กูในฐานะ Rainbow Man กูจะจัดการมึง ไม่มีคำว่าปราณีคุณผู้ชม no mercy เนี่ยครับ เราเลือกที่จะจัดการเรด เอาให้มันจบจบ ผมไม่อยากปล่อยคนชั่วไปว่ะ ฉันรู้สึกแย่นะ อย่ารู้สึกแย่ไปเลย ฉันขอโทษนะเรด อ้าวค้างเลย ขอโทษเรดเสร็จปุ๊บค้าง คุณผู้ชม มันค้างจริงนะเว้ย คุณผู้ชม ถือว่าเป็นฉากจบที่ประทับใจคุณผู้ชม หมดแล้ว หมดแล้วเอาล่ะ คุณคิดเห็นยังไงกับ Rainbow Friends Chapter สาม ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกผมกันดูแล้วกัน เกมไม่ได้แย่นะเว้ย เกมไม่ได้แย่ ถ้าเกิดคุณนั้นไม่อยากจะรอ Chapter สาม ของแท้แล้วเราก็ลองเล่นอันนี้แก้ขัดไปก่อน